ท่าแร่ตัวอย่างแรกครับ
ข้าแต่อัครเทวดา มิคาเอลโปรดปกป้องเรา
ผีเข้าผีเข้า สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลครับ
ปีศาจมันใช้ทุกวิถีทางที่ล่อลวงเราให้ไปสู่ความมืดมิด จนในที่สุด เราลืมไปแล้วว่า
เฮ้ยขนลุกว่ะเริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้ว
แท้จริงแล้ว เราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าเสมอ
หลอนอยู่ น่ากลัว
เธอจงเป็นแสงสว่าง จงนำพวกเขากลับมา ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
ท่าแร่ เจ็ดสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ ต้องบอกแล้วว่ามันสรุปเลยนะครับ เป็นแค่คือท่าแร่เพิ่งปล่อยตัวอย่างแรกมาอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมาย เดี๋ยวเราจะได้ดูกันอีกไม่นานนะ แต่แต่ผมยังจะบอกว่าน่าสนใจน่าสนใจมาแนวปราบผีน่าน่าดูมากครับ สวัสดีครับ